คือเดี๋ยวนี้เฮาเอาซัวเฮากรณีที่เฮาแต่งกันสิหกกันคนนี่อะที่ว่าผู้นำมาหลายอยู่ดอกให้ยืนเป็นแถวจังซี่
ผู้ใดบ่ผู้ใดบ่
เนาะ ซัวมีหาแถวเนาะหาแถวก็ถือว่าซ้ายขวาแสดงว่า10คนเนาะ10คนซ้ายขวาน่ะแล้วก็ผู้ถือหาทางหาแล้วก็ผู้นั้นเป็นผู้ย้ายไปเลย
ผู้ใดบ่นั่งอยู่โต๊ะเราก็บ่ให้เด้ล่ะแจกตามคนนั่งในโต๊ะ
สุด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 นี่นะ โอเคได้อยู่ดอกตัวนี้ อ่าคันว่าเป็นแผนสอง
แล้วบอกว่าคือเราบอกไปถามมาบ่ไปแจกก็จะได้แจก
ใส่แผนสองแนวนี้แหละเฮ็ดจังได๋
อะไร
คันว่าคันบ่มีแผนสองก็แผนหนึ่งเฮาปกติออกเป็นแถวไปในช่วงสุดท้าย
อืม
เป็นแถว
เตรียมเตรียมไว้
อ่า
ABC อยู่เลย
อ่าแต่ว่าคันให้แจกก่อนนี่มีโอกาสคนลดลงในตอนท้ายแน่นอน
เออ
แม่นบ่ได้พลาด
แน่นอน
เออเขาได้ปุ๋ยเขาหนีเลยเด้
อ่า แม่น
เขาหนีล้วนล่ะ
แล้วก็ผู้ที่ที่ผู้ที่ได้มารถบ่บ่ครบนี่ก็สิมีอีกนิดหน่อย
เขาบ่เข้าใจเด้ อืม
อีหลีเพราะว่ามันเวลาเขาสิจ่ายน้ำมันรถเขาเบิ่งคนขึ้นรถอีก มันสิมีตัวนี้อีก มีลามาเรื่องตัวนี้เข้ามาอีกเนาะ
อืมแต่ว่ารอบนี้นี่แผนของบอสก็คือกันอ่าอาจจะมีโปรโมชั่นเพื่อเพื่อเพื่อจะปิดให้ได้สามบัตรให้มันจบ
เออ อ่า ปิดโปรเที่ยวหั่นเด้
ตอนนี้เนี่ยตามแผนเราแจกรางวัลเราจะไปแจกรางวัลเนี่ยโทรศัพท์สามเครื่อง แต่สามเครื่องเนี่ยเพิ่นสิมาแบ่งไปเป็นว่าบัตรละเครื่อง
อืม
มันเป็นจังซั่น
โอ้ยมีอยู่
สามเครื่องนี่เบิดพุ่นติ
หึ
หรืออยู่นี่
จัดอยู่นี่แหละ
สามเครื่องนี่แหละ
แม่นหากแต่ว่ามันว่าถึงว่าสรุปคนจำนวนซื้อจำนวนจองออเดอร์อะนะ
หมายถึงว่าถ้าได้สามบัตรก็คือจับสามรางวัลเลย
เออ เอาสามคือสามเครื่อง
ถ้าได้บัตรเดียวก็จับเครื่องเดียว
แต่ว่าตอนนี้เขามีเป็นบัตรหนึ่งแล้วตอนนี้
วัดหนึ่งสู้ว่าในงานผมว่าสิจองมานำหลังนี่สู้ว่าเอ้าบังเอิญว่าหั่นน่ะ
อืม
อันแล้วแต่ว่า
ก็ตัวนั้นแหละปัญหา
มันสิได้ เออมันสิได้แจกบ่สู้ว่าหั่นน่ะ
เราสิไม่เฮ็ด
ตัวนี้แหละสำคัญ
เราสิไม่เฮ็ดให้งานเฮาคนอัวเด้นี่มันสิแตกสตี้เนาะ
เออ
คันคันคันว่ากรณีนั้นน่ะนะคันว่าสามก็คือสามโลดแล้วก็จบโลดแหล้วคันว่า
เฮาสิวางแผนไว้ งานเฮา คนอัวที่บัดนี้
ใส่
แต่ว่า
บัดนี้ที่เหลือนี่ ที่เหลือจากนี้เฮาสิเอาไว้ให้เขาออกมาเต้นบาสโล
แต่อยากบ่อยากเฮาคิดว่าข้อยยัน
งานนี่
อยากบ่อยากสามสามบาทมีโอกาสแน่นอนอยู่แล้ว
ช่วงที่เฮาปิดการขาย ช่วงเฮาปิดการขายเฮาสิเอาคณะกรรมการเฮานี่ล่ะที่บ่ทันได้บ่ผู้บ่ทันมีเวียกเฮ็ดนี่ล่ะ
อ่า
ก็อันนั้นแหล้วก็
ออกมาร่วมสนุกสนานเฮฮา
ทีมงานเก่าหั้นแหละผู้ที่ว่าเป็นแกนนำหลักๆก็แม่นก็คือเทิงอาจารย์อันน่ะอาจารย์ชัยพร
เออกับ
อาจารย์คันคำแล้วก็
อาจารย์คันคำนี่ล่ะ
ทางเอื้อยศรีเฮานี้
คันคำมุ่นใสนี่ล่ะ
ผู้เราที่ว่าอ่
เออผู้เรา
คนกัน
าถนัด
ถนัด ผู้เราถนัด
อ่าเวียกงานนี้นะ
อืม
พาเขาเต้นพาเขาฟ้อน
ที่จริงคนเฮาเก่งก็หลายอยู่ดอกหากแต่ว่า
แม่น
แม่น
หากแต่ว่ามัน
ที่จริงเขาเก่งเบิดแหละ
มันมันมันต้องมีแกนนำหลักซื่อๆขอนมือมันน่ะนะ
แม่น
แม้แต่ผู้สิมาร่วมนี่ก็เก่งบาสโลกนี่
แม่น
ถ้าเบิ่งเป็นหยังมือ
ก็มีแต่นี่แหละ
ก็เฮานี่แหละหลักๆพาเขามัน
เพราะเฮาเฮาสิรวมออนไลน์อีกเทื่อนึงเนาะแล้วก็ให้ผู้ที่จะรับผิดชอบนี่นะให้พยายามเขาเข้ามาร่วมนำออนไลน์เฮานี่นะ
อืม
อืม
เออแล้วก็สิถามรายละเอียดว่ารับผิดชอบบ่ตัวนี้อิหยังหั้นนะคันว่า
เชิญเชิญเฉพาะเจาะจ
ค่าอิหยังก็ช่าง แม่นแล้วกับพวกรุ่นที่อันนี้นะแต่ว่าซุมอื่นเขาก็ต้องเข้านำกันนั่นแหละ
แม่นแล้ว
วันนี้พวกม่วนลงทะเบียนนี่อยากให้มาแต่ก่อนหมู่จักหน่อยหนึ่งม่วนลงทะเบียนนี่
อ่า ก็แม่นแน่เนาะ
เออม่วนลงทะเบียน
แม่น
หมู่มาแล้วเข้ามาแล้วมาลงทะเบียนนำไผล่ะบาดนี้เนาะ
เขา เออ
standby โลดแหล้วนะ
มันมาฮอดเต็มที่เต็มแดนยังหาหม่องลงทะเบียนบ่ได้
เออ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงครึ่งขึ้นรถหมายว่ากินเขาวยังแล้วสิบเอ็ดโมงครึ่งขึ้นรถนี่
เออจริงๆแล้วผู้ลงทะเบียนมันต้องมา มันต้องมาก่อนหมู่
กะเกียมไว้โลดแหล้วเราก็มากะเกียมไว้
บอกง่ายๆว่าขึ้นรถคันเดียวแล้วก็จุด
อืม
แต่ว่าส่วน
พร้อมเดียวกับข้าพเจ้าโลด
เพราะว่าส่วนมากผู้ลงทะเบียนสิมาพร้อมรถเด็กก่อมันรถมาฮอดยามใดกูก็ฮอดยามนั้นคือกันนี่แหละมันก็เลยได้ท่ากันบัดนี้
แม่น
มาแล้วยังยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดเวียกยังมาแล้วยังพาลูกทีมกินข้าวนำห่มไม้เซยอีกอยู่
ต้องมาก่อน
เออ จริง ๆ แล้วผู้ลงทะเบียนมันต้องมาก่อน
มันต้องอยู่แบบล่างๆนะเขาต้องเห็นเขาโหลดมันจะมันจะไปหลินเขา
อืม มันต้องมาก่อนเขามาให้เขาได้ลงทะเบียนโลด
มันต้องหอดหอดมือเขามาเห็นเขาโหลดสินะเขาต้องไปหลินเขา
มอบ มอบให้คนอื่นเป็นผู้รับผิดชอบแทนก็คือว่าเฮามานำรถหั้นน่ะ
อืมถ้าเฉพาะนี่ก็มอบให้ผู้อื่นลงทะเบียนท่าข้อยแหน่สินะ
เออ มาฮอดแล้วว่าสิมานั่งไปกินบ่อนอื่นนำนำทีมงานอยู่หั้นน่ะ
อืม
บ่ได้ต้องต้องขึ้นไปเทิงเนาะปะให้ทีมงานไปกินโลดจังซี้เขาเอากินข้าวอยู่ก็ดีเฮาก็
บ่คัน
ข้อยมานำทีมงานอยู่แต่ว่าข้อยจะไปก่อนเขากูเทื่อฮอดดาวเรืองข้อยจะมาถ่ายอยู่แก่น
อา
คือมือคือมืองานน่ะผู้ที่ไปก่อนหมู่แม่น
วันที่ 22นี่ข้อยสิบ่ได้มาเพราะว่าข้อยสินำเขามานี่
แม่นข้าพเจ้ากับสันตินะ
คันข้อยมาก่อนก็มันพลาดเขาเขาบ่เคยมาจักเทื่อเขาก็สิบ่มา
บ่ว่ารับผิดชอบทั้งเครื่องทั้งของเฮานี่ คือเฮาจัดแต่ละเทื่อ
ข้อยก็ต้องได้ท่าเขามา
อะ ก็ถือว่าโอเคแล้วตัวนี้เนาะบัดทีมาเข้าเรื่องเนื้อในของงานบัดนี้ผู้รับผิดชอบ เฉพาะก็คือนี่แหละเวลาของการจัดงานเรานี้บัดนี้เนาะช่วงแรกนี่ก็ MC เราแนวใดแบบเก่าบ่ MC เรานี่อ่า MC
อืด MC เพีย
พื้นแล้วก็ MC หลักจั่งซี้บ่เนาะ
เออเออ มัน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 ต้องจังซั่นมันต้องมีตัวหลินตัวโจ๊กนะมันจะมีตัวนั้นนะอืม
เออ เพื่อสิเป็น อ่า หลังจากนั้นเปิดงานก็ให้ทางประธานพู้นแหละ
แม่นแม่น
อ่าเพิ่นจั่งอยู่ในเกณฑ์ว่าซั่นซะ
ก็เปิด งานประมาณ5นาทีก็พอแล้วค่อยเข้าใจ
อ่าเปิดงานแล้วก็ เขียนใส่ก็ได้เราเราเริ่ม12โมงเด้เราบอกกันอ่า
เพราะว่าเป็นหยังเดี๋ยวนี้กับแต่ก่อนมันต่างกันใหญ่เพราะว่าแต่ก่อนเขาบ่จักบริษัทเฮานี่
12โมง เราเราลงทะเบียนนี่ก็ 11 ครึ่งเนาะอาจารย์เนาะ11 โมงเนาะ
ทุกมื้อนี้เขาจักเฮาหมดแล้ว คนที่มาเขาก็เป็นคนเฮาหมดแล้ว
ว่า11โมงหั้นแหละ
สิบสองโมงนี่คือรวมเลยนะคนต้องเข้าห้องแล้วสิบสองโมง
อ่า12 โมงมันรวมเลยเด้ 12 โมงอ่า11โมงนี่แม่นลงทะเบียนเนาะ
เออ
ใส่11โมงลงทะเบียน
สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเขาอาจจะกินข้าวบ่ทันแล้วก็ได้สิบเอ็ดโมงครึ่งนะเออแต่ว่าเขาเฮ็ดเวลาไว้
อ่าก็อย่าแต่ว่าเราเฮ็ดวาระไว้อ่า 11โมงเอา
หมายถึงว่าสิบสิบเอ็ดโมงครึ่งนี่คือเจ้าต้องมากินกาแฟกาแฟยังไงมันเรียบร้อยนะสิบสองโมงก็คือต้องต้องพร้อมในห้องแล้วนี่นะเพื่อเวลาเขามันสิได้
อ่า 12 โมงนี่ประธานขึ้น ประธานขึ้นเปิดงาน
การผลงาน
สิบสองโมงครึ่งประธานขึ้นเปิดงาน
อ่า12โมง
เออ
เนาะ12โมง
มันจังไดมันก็ได้เลทเทื่อนี่
บริหารใช่นี่บ่เด้อบริหารเด้อนี่เด้อมาใส่ตามตำแหน่งสูงสุดเฮามี
อืม
แล้วก็กรรมการใส่นี่หมด
กรรมการก็คือเสือกรรมการโลด
กรรมการโลดเนาะข้างในงามๆยกตัวอย่าง
ห้ามนุ่งเสื้อกรรมกรมากรรมการเนาะนุ่ง
ข้างในข้างในสีขาว
อืม
กรรมการนี่
ข้างในแนะนำสีขาวทั้งเบิด
อืม
เพราะว่า
มันจะงาม
เฮาสิละลายพฤติกรรมครึ่งชั่วโมงสิบสองสิบสองโมงครึ่งเขา
ให้ให้เขาเห็นความงามของเฮาโลดนะ
อันนี้เลย สิบสองโมงครึ่งเขาเปิดงานโลดนะแต่ว่าเบิ่งว่าเวลามันสิเป็นจั่งใดมันสิเลทไปได้บ่คนสิพร้อมหรือบ่ทันพร้อม
เกิดมางามแล้วก็จะสิแนะนำไว้
แต่ว่าเริ่มสิบสองโมง
MC ขึ้นแม่นบ่30นาทีเนาะ12โมงครึ่งประธานเปิดงานเนาะ
อืม อืม
อ่าแม่นแล้ว
ในช่วง 11โมงให้อาจารย์พ่วง เป็นผู้ดำเนินรายการ
เออเขียนเขียนระบุโลดเอา 11โมง
เออเออ 11 โมงให้อาจารย์พ่วงจัดการเลย
บอกทาง อ่า รองผอเพิ่น
เอิ้นแขกเอิ้นคน เชิญคนเข้าห้องเข้าฮับ 12โมงเชิญผมเลยบัดตามนั้นเลย
เอา12โมงยิงคิวปึ๊กก็นำโลด
เออ
เออฮอดเวลายิงคิวใส่กันเอาโลดเอาจังซั่นโลด
นั่ง ไปเอา
เพราะโค้งใส่กันโลดนะว่าซะเวลาโค้ง
แนมหน้าแนมหน้าหูใจโลดนะ
นี่ไอ้มานั่งนี้
อ่า
แนมหน้าหูใจโลด
เอาเอาประชุมกันมื้อนี้มันแล้วเบิดแล้วครับขึ้นกำหนดการบัดนี้แล้วแต่เราประชุมร่วมมันก็สรุปบ่ได้ดอกเพราะว่ามันเขียนเขียนวาระว่าซั่นซะ
อ่า อ่า
เจ็ดโมงนี่แม่น
11โมงนี่อาจารย์พ่วง
ถามรางวัลเพิ่นก่อน
เออเชิญเออกล่าวต้อนรับแล้วก็เชิญอาจารย์พ่วงเชิญเขาเขานั่งกินกาแฟกาแฟแจงห้องนองห้องน้ำต่างๆ
กล่าวต้อนรับ
มีแต่มื้อนั้นเฮ็ดงามเต็มที่แล้วแหละเนาะเออบรรดานางสาวเฮามีแต่นางสาวบ่เด้เนาะมีแต่รุ่นท็อปเจอกันได้มื้อนั้นเนาะเออกรรมการกับรุ่นใหม่
สองโมงครึ่งพิธีเปิด
เออ เต็มที่เลยมื้อนั้นเนาะ
กล่าวเปิดงาน
อ่า
พิธีเปิด
วาสนานี่ก็มีรุ่นหมู่รุ่นหยังเพิ่นมานำกันก็ช่วยกัน เออ
พอพอพิธีพอพิธีเปิด
รับรับต้อน ได้เลย
ตัวนี้เดี๋ยว
อ่าส่วนเขาเอ่อเสิร์ฟกาแฟ
เดี๋ยวถ้าลองมันพิมพ์เอาเองดอกว่าไผสิขึ้นบรรยายอิหยังอิหยังอิหยังแค่เฮาเอาแต่แค่หม่องพิธีเปิดนี่ก็พอแล้ว
เอาเอาแต่แต่วาระที่พอสำคัญ
เดี๋ยวต่อไปถ้าลองมันสิลงเองเออวาระต่อไปมันหยังหยังหยังไผขึ้นไผขึ้น
เวลาเฮานี่เนาะซัว
บัดนี้
ของ
แล้วจักโมงเฮาสิเอาแล้วจักโมง
นี่แหละมันก็สิประมาณเก่าเฮาอยู่ในเกณฑ์4โมง
สี่โมง
สี่โมง
เหมือนเดิม
ประมาณ
4โมงนี่
เบิ่งมันสิได้เบิ่งเด้รางวัลน้อยรางวัลหลายเพิ่นเว้ายาวหรือเว้าสั้นอีกแล้ว
จับ
มันก็สิได้เบิ่งตัว
บ่ซัว4โมงบัดนี้
มันสิได้ย่ำกันอีก
เฮาจับสลากอยู่ในเกณฑ์เอาเฮาปิดการขายจักจักชั่วโมงเฮาปิดการขายนี่เอา
บ่ายสองครึ่งนี่ปิดการขายได้เลย
บ่าย2ครึ่งเอาเขียนไว้อาจารย์เดี๋ยวผม
เออสองโมงครึ่งปิดการขายโลด
เดี๋ยวผมสิแต่งไปเอา
เพราะว่า
อ่า
สองโมงครึ่งเนาะ
อย่างน้อยประธานเพิ่นก็ชั่วโมงหนึงอย่างน้อยเพิ่นบรรยายซะ
อ่า แม่นแม่นแม่น
เออแล้วอื่นๆอีกก็ตีซะมันเป็นบ่ายสองครึ่ง
เปิดขาย
บ่าย2 ครึ่งเริ่ม
เออ